ที่สูงที่สุดในอำเภอดอยสะเก็ดค่ะ
อืม
ซึ่งทางกำนันได้เป็นผู้นำชุมชนอยู่ตรงนี้ ได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เป็นอันดับหนึ่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนจะบรรเทาหรือป้องปรามหรือป้องกันปัญหาตัวนี้ได้พอดีได้รับข่าวว่ามีหลักสูตร
อืม
ตัวนี้นะคะที่จะช่วยในเรื่องของการ
อืม
เข้าใจในเรื่องของสุขภาพจิต
ครับ
ลดในเรื่องของการฆ่าตัวตายได้ และที่สำคัญหลักสูตรเนี้ยจะเป็นการช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีสุขภาพจิตนะคะที่ไม่ดีหรือว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือผู้ป่วยในด้านต่างๆให้มากขึ้น
ครับ
ก็เลยมีความสนใจไปสมัครเรียนค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอไปสมัครเรียนนะคะ ซึ่งจะมีทฤษฎีการเรียนทฤษฎีที่หนึ่งทฤษฎีที่สองและก็ลงปฏิบัติที่หนึ่งลงปฏิบัติที่สองค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งจะมีคนเรียนอยู่ทั้งหมด สี่สิบ คน และแบ่งตามแหล่งปฏิบัติต่างๆ
อืม ครับ
ซึ่งของทางอำเภอดอยสะเก็ดเราก็จะมีผู้เรียนอยู่ทั้งหมด ห้า ท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์วรังคณาหรืออาจารย์ต้อย เป็นอาจารย์พี่เลี้ยงประจำแหล่งฝึกปฏิบัตินะคะ
ครับ อยาก อยากให้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์สุขภาพจิต โดยเฉพาะที่มีฆ่าตัวตายใน ใน ในชุมชนเนี่ยครับ คือที่บอกเป็นอันดับ หนึ่ง นี่คือยังไงครับ กี่ราย แล้วแต่ละรายนี่คือแบบ อ่า ระยะเวลาห่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ?
ค่ะ ก็คือระยะเวลาภายใน สาม ปีนะคะ ก็จะมีอัตราการฆ่าตัวตายของป่าสักน้อยมีจำนวน สาม ท่านค่ะ ซึ่งรายแรกก็เป็นผู้ชายนะคะ
อืม
อีกหนึ่งปีถัดไปก็เป็นผู้ชาย
อืม
หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีถัดไปเป็นผู้หญิงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ละคนที่มี ที่ ที่ถึงกับต้องฆ่าตัวตายนี่คือเรา detect หรือว่าจับไม่ได้เลยว่าเขาจะ ค คิดจะแบบลงมือ
ตอนที่ตอนที่เขาเป็นเนี่ยมันไม่มีการส่งสัญญาณใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็คือจะเป็นการฆ่าตัวตายแบบกระทันหัน ซึ่งคนรอบข้างก็ตกใจแล้วก็มันไม่มีการส่งสัญญาณว่าเขามีความท้อแท้เบื่อหน่าย หรือภาวะสิ้นหวัง หรือมีการบ่นอยากฆ่าตัวตายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อืม
จะเป็นลักษณะกระทันหันพอเช้ามาหรือพอเกิดเหตุแล้วเราถึงจะรู้ค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้ใน ในฐานะที่แบบพี่ พี่เป็น ตอนนั้นคือเป็นกำนันแล้วใช่ไหมครับ?
เอ่อตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อ๋อสอง ผู้ใหญ่บ้านพอ
ค่ะ
พอเราเห็นคนตะ ฆ่าตัวตายเยอะ ๆ แล้วมัน มันเอะใจเหรอครับ มันแปลกใจหรือมันยังไง?
มีความรู้สึกเหมือนกับเขาเป็นพฤติกรรมการเลียนแบบนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดจากภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยเนาะในเรื่องของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ รวมทั้งปัญหาเรื่องของโควิด
อืม
โควิดเนี่ยทำให้เอ่อทำให้ภาวะเศรษฐกิจของเชียงใหม่เนี่ยหรือแม้กระทั่งทั่วโลกหรือประเทศไทยเราถดถอยรายได้จากต่างที่เคยมีมันก็ลดน้อยถอยลง หรือแม้กระทั่งในสังคมปัจจุบันที่
อืม
สังคมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นสังคมแบบเป็นครอบครัวใหญ่ พอมาเป็นครอบครัวเล็กปุ๊บปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็คือคนหนุ่มสาวหรือว่าวัยทำงานจะไปทำงานต่างจังหวัดหรือที่อื่นและจะทิ้งให้คนแก่แล้วก็เด็กอยู่ด้วยกันตามลำพัง
อา ครับ
ทีเนี้ยเด็กเขาก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา เวลาพูดจากับผู้ใหญ่มันจะคนละเรื่องกัน ฉะนั้นพื้นความรู้ไม่เท่ากัน
อืม
ความเข้าใจกันระหว่างเด็กและผู้ใหญ่ก็จะแตกต่างกัน โดยเฉพาะเด็กที่วัยรุ่นนะคะเขาจะมีการเรื่องของเชื่อเพื่อน
อืม
แล้วก็ปรากฏผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีความคิดเป็นแบบเดิมๆ
อืม
เพราะเขาไม่ได้รับเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของการสื่อสารเรื่องเทคโนโลยีเยอะค่ะ ทำให้เกิดช่องว่างและความไม่เข้าใจ
อืม
และก็คนส่วนใหญ่ที่จะฆ่าตัวตายจะเป็นผู้สูงอายุค่ะ
อืม ในพื้นที่นะครับ
ในพื้นที่ค่ะ
ครับ เราก็มองว่ามัน มัน เราเลยอยู่เฉยไม่ได้แล้วเนาะ คือ
ในฐานะใช่ค่ะในฐานะที่เป็นผู้นำเลยรู้สึกว่าถ้ามีอะไรที่เราสามารถป้องปรามแก้ไขหรืออย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่เข้าใจถึงปัญหาว่าความจริงแล้วคนที่ป่วยเป็นจิตเวชหรือมีปัญหาในเรื่องสุขภาพจิตถ้าเราเข้าใจเขาแล้วและเราสามารถเข้าใจและนำองค์ความรู้เนี่ยขยายให้กับชุมชน
อา ครับ
และมีการป้องกันหรือป้องปรามได้จะเป็นเรื่องที่ดี
อืม ครับ
ค่ะทั้งนี้หลักสูตรตัวนี้เนี่ยที่เราไปเรียนของคณะพยาบาลมหาลัยเชียงใหม่โชคดีคือเขาจะมีการให้องค์ความรู้เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคด้านต่างๆนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือมีเครื่องมือค่ะเป็นแบบประเมินและแบบทดสอบที่จะทำให้เราในการลงพื้นที่เป็นเครื่องมือการประเมินเราสามารถคัดแยกได้ว่าผู้นี้เนี่ยป่วยทางกายหรือป่วยทางใจและที่สำคัญก็คือมีระดับความรุนแรงขนาดไหน
อา อืม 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 อืม
ซึ่งผู้ที่มีความรุนแรงมากเราจะได้ทำเรื่องนำส่งให้กับทางโรงพยาบาลและโรงพยาบาลจะได้ดูแลในเรื่องของยาต่อไป
อืมครับ
และส่วนหลังจากที่ได้เลือกรับเรื่องของยาแล้วเมื่อเขากลับคืนสู่ชุมชนค่ะตรงนี้เราได้รับองค์ความรู้ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของทางไซโคก็คือทางด้านจิตใจการบำบัดจิตใจจะทำยังไงให้เขารู้สึกดีขึ้นจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว
อืม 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 อืม
เราสามารถที่จะช่วยดูแลเขาในด้านจิตใจได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือในเรื่องของด้านสังคมของโซเชียลเราจะทำยังไงให้ชุมชนมีความเข้าใจเขาว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยที่สมองส่วนหน้าเขาหลั่งสารเคมีไม่ปกติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องได้รับยาในการรักษานะคะในฐานะที่เราอยู่ในชุมชนสิ่งที่จะทำได้ก็คือเข้าใจและให้โอกาสและที่สำคัญก็คือร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยกันดูแลใน
อา
ส่วนของชุมชน
ย ยะ อะฮะ มันยากไหมครับ เพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้านั้นคนในชุมชนก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ ก็มีการแบบว่าบุลลี
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำให้แบบอาจจะสร้างบาดแผลเขา แล้วมันจะเปลี่ยนยังไงครับ เราจะไป ชุมชนจะเข้าใจเนี่ย ต้อง กำนันต้อง ต้องแบบไปทำยังไงครับ?
อย่างแรกนะคะอย่างที่บอกเนาะอันนี้ก็อยากจะฝากถึงชุมชนอื่นด้วยนะคะถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอยากให้มีโอกาสเรียนเหมือนกันจะได้มีความเข้าใจถ้าผู้นำมีความเข้าใจแล้วก็มีมีความเข้าใจและเข้มแข็งเพียงพอเชื่อไว้ว่าความเข้าใจแล้วก็มีองค์ความรู้และก็มีเครื่องมือที่ดีและสามารถลงพื้นที่ในการที่อธิบายชุมชนชาวบ้านและที่สำคัญอย่างที่บอกว่านอกจากกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะคะ
อืม อืม อืมๆ อืม อืม
นอกจากว่าเรา
อืม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
อืม
นอกจากจะชุมชน
ไม่เป็นไร ปล่อยมันร้อง <chuckles>
ค่ะได้เนาะ
ไม่ ครับ
ค่ะเอ่อนอกจากว่าเอ่ออย่างกำนันและผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราจะมีเอ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่จะช่วยดูแลตรงนี้แล้วเราโชคดีค่ะว่าเรามีอสมอยู่ในพื้นที่ด้วยเนาะโดยเฉพาะอสมที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้านก็จะเป็นผู้ที่จะช่วยกระจายและก็จะช่วยเหลือตรงนี้เราได้
อืม ครับๆอืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราต้องได้รับการเขาเรียกว่าการ
สนับสนุน
สนับสนุนการอบรมในการที่จะเรียนรู้เรื่องการใช้เครื่องมือนี้ค่ะเพื่อจะได้ใช้เครื่องมือนี้ได้อย่างถูกต้อง
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราเอาไปนำประเมินแล้วเราจะได้รับรู้ถึงความรุนแรงและสามารถที่จะคัดผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นกายและก็ใจได้
ครับๆอา
และที่สำคัญคือเราจะสามารถส่งต่อให้กับโรงพยาบาล
ครับ
ลดความรุนแรงของปัญหาค่ะ
อาครับ
และจะสามารถช่วยเหลือสังคมได้ค่ะตัวนี้
ครับทีนี้อยากให้พูดถึงตอนนี้มันจะโค้งสุดท้ายเนาะ เลือกตั้งนายก อบจ.
ค่ะ
มี มีความคาดหวังกับ อบจ. ไหมครับ ที่เขาก็มีงบประมาณด้านสาธารณสุข อา มีความเห็นหรือว่ามีข้อเสนอว่าไหมครับว่า เขาน่าจะให้ความสำคัญตรงนี้ มี มีการจัดสรรงบประมาณตรงนี้มาให้กับชุมชน ทำเรื่องสุขภาพจิตจริงจังเพื่อลดอัตราการฆ่าตัวตาย อย่างเงี้ยครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนนะคะเป็นกำนันนะคะแล้วก็เป็นประธานอสมของตำบลเชิงดอยเนาะก็คือมีหลายบทบาทมีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งและก็อยากจะฝากถึงว่าที่นายกองค์หาร
องค์การบริหาร ได้ครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้เทก ได้ครับ ได้ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะก็คือท่านที่จะได้เข้าไปดูแลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปขอฝากในเรื่องของสุขภาพจิตเพราะตอนนี้ปัญหาการฆ่าตัวตายเป็นอันดับต้นๆเป็นปัญหาอันดับต้นๆของประเทศไทยและเป็นปัญหาอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่ถ้าเกิดยังไงก็ขอฝากทางด้านผู้ที่ท่านที่ท่านรองนะคะที่จะดูแลในเรื่องของด้านสาธารณสุขขอฝากในเรื่องของสุขภาพจิตโดยเฉพาะในเรื่องของการฆ่าตัวตายขอให้จัดสรรงบประมาณในการที่จะดูแลตรงนี้ช่วยเหลือให้กับผู้ที่มีปัญหา
ครับ อา อา อืม อืม
ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นและที่สำคัญมันจะคืนความสุขให้กับชุมชน
อืม ครับ อืม
และชุมชนต่างๆจะได้มีความอยู่เย็นเป็นสุขอย่างที่บอกว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและที่สำคัญอย่างจริงจังและจริงใจเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะถูกแก้ไขและบำบัดได้เป็นอย่างดีขอฝากท่านว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านต่อไป
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ฝากเน้นย้ำในเรื่องของสุขภาพจิตเป็นอย่างมากนะคะ
ครับ
ซึ่งขอเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะในการแก้ไขค่ะ
<chuckles> ครับ ๆ โอเค ขอบคุณมากเลยครับผม เรียบร้อย